เอ็มจากห้างทองวิริยะค่ะ วันนี้นำสร้อยข้อมือหนึ่งสลึงค่ะมาฝากนะคะ แบบที่หนึ่งค่ะจะเป็นลายโซ่โตเกียวค่ะ แบบที่สองนะคะเป็นลายเลสซีดีค่ะ สวยงามมากค่ะลายนี้ แบบที่สามนะคะเป็นลายโซ่ฝรั่งค่ะ มีทั้งสร้อยคอและข้อมือเลยนะคะลายนี้ แบบที่สี่นะคะ ตรงกลางจะเป็นขั้นโอ่งมีนาค่ะ ตัวสายนะคะจะเป็นลายโซ่โอค่ะ ชอบลวดลายไหน capture ภาพสั่งซื้อทางไลน์ได้นะคะ แบบที่ห้าค่ะเป็นลาย moon cut ค่ะ ตรงนี้จะมีตุ้งติ้งหัวใจเพิ่มขึ้นมาน่ารักน่ารักนะคะ ใครชอบแบบเรียบๆแนะนำลายที่หกนี้เลยนะคะ จะไม่มีตุ้งติ้งค่ะ แบบที่เจ็ดนะคะจะเป็นห่วงคู่ขั้นดาวค่ะ ลายนี้ก็ไม่มีตุ้งติ้งนะคะ จะเป็นแบบเรียบๆไปเลยค่ะ แบบที่แปดค่ะ เป็นลายป้องกลมแบบเงานะคะ แบบที่เก้าค่ะ เป็นลายป้องกลมนะคะ มีจี้ดาวตรงกลางค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ แบบที่สิบค่ะ ตัวสายเราเรียกว่าลายทาโร่ค่ะ ตรงกลางขั้นด้วย ซี ซี ค่ะ ที่ร้านมีบริการทั้งซื้อสด ออมทอง และก็ผ่อนแบบสี่งวดนะคะ สนใจทักไลน์มาได้ค่ะ